วันนี้นะครับเราอยู่กับครูโจครับช่างยาว TKD กับงาน pan's shop เดี๋ยวป้าการนี่ปาเนอะ TKD สู้สู้ สู้สู้ครับสู้สู้ มาแล้วครับโจ72เฮ้ยเฮ้ย โจ72 <laughs> เอ้ยกา ผมบอกไปไหนกันย้อยโจ72ไงเนอะ สู้สู้ โจ72ครับโจ72บังลมนะครับรุ่นบังลม โอ้ย ชันเอาเนี่ย สุดยอดครับสุดยอดครูโจผมสุดยอด ครูโจผมมีน้ำ ผมมีน้ำอ่ะ ผมสามารถช่วยลากได้นะครับแต่ว่า ผมสามารถเอาน้ำพื้นนะใครผมกินได้เอาเปิดกินเลยน้ำมันเย็นกระปุกดำเนี่ย เย็นๆเนี่ยดำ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 เนี่ยเปิดฝากินเลย จีบเลยเย็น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 เพื่อมาชื่นใจ โอเคอ่ะ ไปที่เป่งเอารูปแม่นะครับ เอารูปแม่ได้ไหม เดี๋ยวโอเคอ่ะ คือถึงแม้จะเป็นที่แค่นี้เหมือนกันผมก็ช่วยไปได้นะครับ เพราะว่าผมถือว่า อยู่ในระหว่างการแข่งขันนะครับก็ เพื่อขี่ไปตามนั่นแหละ ถ้าเจนได้รถบัทับกันรถบัทับคนขี่ผมเจนจะเข้าไปช่วยนะครับ อ่ะเป็นกำลังใจช่วยครับโจ72ตอนนี้นะครับอยู่กับช่างยาวครับช่างยาวช่างยาว
เว้ย ถ้าไปต้นแล้วตีไอ้ให้มันทำอ่ะ
<laughs> สุดยอดเอ้ากดสตาร์ทได้แล้วไปเดิน แล้วก็มาต้องนั่งพี่ กระดึบกระดึบไป พี่สตาร์ทพี่ขอลากกระดึบไปแล้วมั้งก็ มันไม่ไหวแล้ว มันเหลี่ยมเดียวไปได้พี่ เอาพี่สตาร์ทก่อน เอาลากไปเลยแล้วก็ สุดยอด โอ้เนินนี่ปธรรมดาเนอะ ลง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ธรรมดา ธรรมดาเหมือนไหลวะ มาครูโจ72ครูโจ72เล็งดีๆเล็งดีๆครับ pan's shop enduro สตาร์ทเครื่อง พร้อม รับชมครับครูโจ72ตั้งน้ำไปเร็วครูโจ วันหน้าผมกับพี่จะลิ้นเนี่ย อย่างนั้นนะอย่างนั้นนะ ครูโจ72พร้อม ลุย ไป ครูโจ72ไปแล้วครับครูโจครับ ไปแล้วไปแล้วครูโจไปแล้ว เยี่ยม โอ้โห ไอ้ช้างไอ้ช้าง ช้างไป ช้างผ่าน มา เดี๋ยวเราจะเดินทางมาหา สำหรับวลีที่บอกว่า รถอะไรก็ไปได้ คุณโจเป็นยังคุณโจ ฮะ ฮอนอ
เกือบตาย
เกือบตายช่างยาวเหรอ รถอะไรก็ไปได้วันนี้จอขวางอยู่ที่ PC 1มาผมมาละ <laughs> นี่ครับ วลีเด็ดสำหรับรถอะไรก็ไปได้
ขี่ครบนะขี่ครบนะดูหน้านะ
เนรอธรรมดาเมื่อใดเมื่อถ่ายตัว
ต่อหน้ากล้องนะ
อัน ไปรอครูโจออก PC 3พอครูโจอย่ามานานออก PC 3ตัวไปอยู่ไหน
ขำกันครับ
รอไป7 มื้อนะ PC 3มาที่ถ่ายคลิปตัวนี้แก แต่ก็ออกไม่ได้อยู่เนาะ สุดยอดนี่ครับเป็นกำลังใจนะครับเนอะนี่ครับโจ72ครับ รถอะไรก็ไปได้
ไม่ฟิตห้ามขี่
ไม่ <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับมั่วนะวันนี้
ลูกสาวครับ
อ๋อยินดียินดีครับลูกสาวขี่รถเหรอ
สาวเอาอยู่ครับ
ขี่อยู่เหรอ
ครับ
เตรียมตัวเตรียมตัวขี่อย่างอ่ะลูกสาว
ที่ตอนนี้อ่านเคสอา
KSR เหมือนเลดี้อูดอ
น่ะประมาณครับ
นี่ครับ อันนี้บ้านไหนพี่สุมาเด้อ
ผมอยู่ไอ้ยังวะบ้านกิบนี่ แม่สลาบ
แม่สลาบเดี๋ยวตะไดหาแม่สลาบ
แม่สลาบนี่ชมพู
สารปี
สารปีครับ
อ๋อบ้านที่บ้านโบบันฮือจะมีแหมแล้วนี่ บ้านที่เอมงอ
เขาให้ได้เขลงอ่ะ
เออนะครับเนาะอ่ะ มาแน่ครับวันหน้าอาจจะได้ใส่ TKD ด้วยกัน
เนี่ยฝากเลดี้นี่ด้วย
เนาะเป็นเลดี้ด้วยกัน เดี๋ยวเขามาเป็นเลดี้ TKD นี่นะขี่บึ้งบึ้งบังบังนี่นะเนาะดีปลาไปกินเบียร์บนดอย ไม่ก่อนเลยนก สนุกมากเลยค่ะ <laughs> อ่ะโอเคครับก็อยู่กับครูโจนะครับเนอะ สุดยอดละ ได้รักทุกคน
ขอบคุณที่ TKD
แน่นอนค่ะ นะ อยู่กับต้อมได้อย่างก็ไม่ได้สักอย่างฮะได้แค่คลิป มีแค่คลิปอย่างเดียว นี่ครับ
ได้เสมอ
ได้เสมอได้เสมอนี่ สุดยอดสุดยอด
อันดับที่ 5 ครับ
ดู
รถอะไรก็ไปได้ TKD Enduro Thailand